สวัสดีค่ะ คืนนี้เราลองมาทำคลิป หินไหมทองรุ่น สองพัน นะคะ ตอนนี้น้องเหลือ สาม ชิ้นนี้ที่จัดโปรรุ่น สองพัน บาทนะคะ เดี๋ยวน้องจะโชว์ให้พี่ๆดูกันนะคะ ตอนนี้ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็คือจะติดแร่เฮมาไทต์นะคะ แร่เฮมาไทต์ก็คือจะเป็นออกสีแบบดำๆในหิน ไหมทองนะคะ พี่ๆแบบบางคนเขาก็จะชอบนะคะ เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าจะช่วยในเรื่องของดึงดูดเงินทองมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางคนก็จะไม่ค่อยชอบบางคนก็จะชอบให้เป็นสีเหลืองไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แต่น้องเดี๋ยวน้องโชว์ก่อน เส้นนี้จะไซส์ประมาณ แปด มิลนะคะ น้องโรตีจัดโปรอยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ แร่ชัดไหมชัดตามนี้เลยเนี่ยค่ะ ขึ้นแร่เนี่ยที่น้องบอกนะคะ มีแร่เฮมาไทต์ปนด้วยเนี่ยค่ะ โอเค ดูอีกชิ้นหนึ่ง มีอีกชิ้นหนึ่งนี่มีพี่เขารับไปแล้วนะคะ ไซส์เก้ามิลนะคะ ตอนนี้น้องเหลือไซส์แปดกับ แปดจุดห้า ประมาณ แปด มิล ตีว่า แปด มิลแล้วกัน เนี่ยค่ะ เส้นนี้ก็สวยค่ะ ไหมชัดมากเหมือนกัน สำหรับไหมทองก็นำพานำพาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวยยกระดับทางด้านฐานะทางการเงินเนี่ยค่ะ ตามความเชื่อเนาะ นี่เลย แต่น้องอ่ะชอบมาก น้องนี่ใส่แบบใส่ทุกวันเหมือนกันค่ะ อันนี้ตัวนี้ก็ติดแร่เฮมาไทต์เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ถ้าเราแบบ ส่องเข้าไปแบบเราจะเห็นว่าติดแร่เฮมาไทต์หมดเลย แล้วก็ไหมชัดของแท้ทั้งหมด มีเส้นนี้ที่แบบไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่นี่ค่ะ แร่เป็นแบบไหมทองเป็นแผลๆ อันนี้จะไซส์สิบมิลนะคะ เกรดนี้น้องก็จัดโปรให้ สองพัน เหมือนกัน ที่จริงอ่ะอยากจะสารภาพมากว่าเส้นนี้อยากจะเก็บไว้ <laughs> ก็เลยยังไม่เคยได้โชว์สักทีเลยนะคะ แต่ก็โอเคโอเคโอเค ยอมยอม ตัวนี้สวยมากนี่เลย น้องเอามาจัดโปรให้ สองพัน เหมือนกัน เกรดใสนะคะ แร่ชัดตามนี้เลย ไหมก็จะขึ้นเป็นแคทอายเหมือนกันเนี่ยค่ะ แล้วก็ เป็นแพรๆเหมือนกัน แล้วแต่ความชอบ บางคนก็ชอบเกรดใสแบบนี้เลย ใสแล้วเห็นแร่ชัดแบบนี้ นี่เลย ใครชอบแบบไหนก็บอกได้ นี่น้องเอามาจัดโปรให้รุ่น สองพัน บาทจะเหลืออยู่แค่ สาม ชิ้นนี้นะคะ พี่ๆสนใจชิ้นไหนก็ลองสอบถามน้องเข้ามาแล้วเดี๋ยวน้องส่งภาพส่งรูปอะไรให้ดูวิดีโอให้ดูเพิ่มเติมได้ค่ะ สองพัน บาทส่งฟรีเก็บปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ หินไหมทองค่ะ เฮงเฮงปังปังรวยรวยสีทองสีแห่งความมั่งคั่งค่ะ